สามมุมทิศ สามสองศูนย์ห้า สามสองศูนย์ห้า มุมยิง มุมยิง สามห้าเจ็ด สามห้าเจ็ด
สามสองศูนย์ห้ามุมยิงสามห้าเจ็ด
จับไปไปจับไปไป หันหน้าออกมาทางไหนพี่ไหม อยู่หันอยู่หันนี่มันไกลเลย ผ่อนเสือกผ่อนเสือก พอระวังค่อยตึง ฝึกมากับมือครับนี่ครับผู้ฝึก
ฝึกไอ้ปิดไว้ฝึกจะโดน
ไม่ต้องตื่นเต้นไกลๆล่างยืนไกลๆล่าง
มุมยิงสามห้าเจ็ด
มุมทิศสามสองศูนย์
มุมทิศสามสองศูนย์ห้า ตัวนี้ป่ะ
มุมทิศสามสองศูนย์ห้ามุมยิงสามห้าเจ็ดสามพร้อมแต่ที่เริ่มแล้วใช่ไหม
หนึ่งสามกระสุนควัน ดับเบิลยู พี ส่วนบรรจุหก ชนวนไวมุมทิศสามสองศูนย์ห้ามุมยิงสามห้าเจ็ดหนึ่งสามพร้อม
ถ้าเป็นไม่ยืนในกล่อง คือดังแห้งจ้ะ